นี่ครับธรรมชาตินะครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ สวัสดีพี่น้องเอฟซีนะครับ นี่บ่าวสุริยาสิพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งควาย สุริยานี่หน้าแล้งนะครับ นี่วันที่ 19 เมษา 2567 นะครับ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่เพิ่นก็หาหม่องล่ามบ่อึดนะครับ แต่ว่าหญ้าบ่ค่อยมีครับช่วงระยะนี้ นี่ครับ นี่เพิ่นได้มาล่ามควายนะครับ ควายน้อย ควายใหญ่ ควายแม่หลายครับนี่ เพิ่นมาเลี้ยงไว้หลายครับผม นี่คือธรรมชาตินะครับ ควายช่วงระยะนี้ก็ราคาก็ยังบ่ทันได้ปานใดนะครับ แต่ว่าคันโตงามก็ราคาก็ยังแพงอยู่เลยครับ เข้าหลักแสนหลักล้านอยู่คือกัน แต่ว่าควายงามแน่บ่งามแน่นี่มันก็ราคาก็หลักหมื่น จนถึงขั้นควายนี่หลักต่ำหมื่นก็มีเด้ครับ บ่แม่นธรรมดา คันพี่น้องคุณพ่อคุณแม่เกษตรกรนะครับ ถ้าหากว่าบ่ทันมีความจำเป็นที่จะขายควายขายวัว พี่น้องก็เอาไว้ซะก่อนนะครับ เพราะว่าคันเฮาไปขาย นายทุน หมู่นายทุนเจ้าก็รู้สึกว่ามาให้ราคาถูกนะครับ เฮาเลี้ยงมาเป็นปี เป็น 5 ปี 10 ปี คันควายเฮานี่เฮาก็อยากได้ราคาจักหน่อยนะครับ แต่ว่าคันควายมันถูกหลายเฮาก็เลี้ยงไว้ซะก่อนครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศควายเพิ่นเลี้ยง เพิ่นเอามาเลี้ยงนำท่งนำท่า เพิ่นบ่ได้ผูกเชือกนะครับนี่ เพราะว่าพื้นที่มันกว้างนะครับ พื้นที่มันกว้าง คันพื้นที่กว้างจังซี่นี่เพิ่นสิเอามาปล่อยเลย ปล่อยเข้านะครับ ปล่อยเข้ายามมื้อเช้า เพิ่นก็สิผูกตั้งแต่โตหลักไว้นะครับ โตใหญ่ไว้ หมู่ลูกหมู่เต้า หมู่ลูกหมู่เหลนมันเพิ่นก็สิปล่อยนี่ครับ นี่บรรยากาศครับ บรรยากาศนำท่งนำท่านี่ครับ ควายดอนคือกัน นี่ครับ เพิ่นก็เลี้ยงควาย เอ้า มันตกใจ บ่าวสุริยาก็ย้านอยู่เด้นี่ครับ มาถ่ายเพิ่นมันตกอกตกใจ ตื่น เป็นจังได๋เนาะ คือบ่เคยเห็นหน้า ว่าซั่นเพิ่นว่าก็ได้ นี่ เพิ่นก็เลย นี่ครับ เพิ่นผูกตั้งแต่แม่ใหญ่ไว้นะครับ นี่เพิ่นก็เหลียวเบิ่ง ควายนี่ฮู้จักความนี่ครับ บ่ธรรมดานี่ครับ มันก็ฮู้จักความคือกันกับคนเฮานี่แหละ คันเว้าไปแล้วก็ได้ เพียงแต่มันเว้าบ่ได้เนาะครับ นี่ความน่ารัก ความเอ็นดูของงัวควายนะครับ นี่ธรรมชาติชีวิต มีทั้งผู้ทั้งเถิกครับ เป็นกลุ่มเป็นฝูงครับนี่ เพิ่นเลี้ยงไว้หลายครับนี่ 20 30 โตพุ้นละ โอ้ หลายครับ ก็สิเป็นควายหลายเจ้าแน่จักหน่อยหรือจังใดนะครับ ควายบ้านเดียวกันกับบ่าวสุริยานี่แหละ เพิ่นก็สิขายอยู่ดอก ก็เคยถามเพิ่นอยู่ แต่ว่าบ่ทันได้พ้อเจ้าของ เจ้าของเพิ่นย่างเข้าไปบ้าน บ่าวสุริยาเลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ครับ คือบรรยากาศ นี่ ควายมันก็ฟังบ่าวสุริยาเว้าอยู่เด้อครับ เอาจังได๋พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะครับ เกษตรกร คันพี่น้องบ่มีเวลา คิดจะขายควาย คิดจะขายควายขายงัวจังซี่ พี่น้องก็โทรทักบอกบ่าวสุริยาเด้อ บ่าวสุริยาสิไป บ่าวสุริยาบ่ได้ไปซื้อดอก แต่ว่าสิไปถ่ายคลิปเปิดราคาให้พี่น้องล่ะ แต่ว่าก็บ่แน่ดอก หาเทื่อราคาถืกกัน บ่าวสุริยาก็สิซื้อพุ้นล่ะ ควายงัวก็ได้ แต่ว่าหาแต่พี่น้องจะว่า โอ้ อยากขายควายเด้ อยากขายงัวเด้ ว่าซั่น บ่าวสุริยามาถ่ายคลิปให้เด้อ สิเปิดราคาขาย ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ก็สิได้ พี่น้องก็สิได้คุยกันกับคนซื้อคนขายเนาะ ก็สิได้ขาย เอ้า ค่าน้ำมูกน้ำมัน บ่าวสุริยาไปถ่ายทำ ก็คุยกันเนาะครับ บ่ยากครับ ไกลๆ คุยกัน ถือว่ากินข้าวร่วมพา กินปลาร่วมหนอง เป็นพี่น้องร่วมค้าร่วมขายนำกันเนาะครับ นี่ครับ บรรยากาศควาย โอ้ มีแต่ตัวอ้วนครับนี่ เพิ่นปล่อยเด้ครับนี่ มีแต่ตัวอ้วน นี่ เอา ย่างไปทางนี้จักหน่อยครับผม เทียม หาเทียมมันไล่บ่าวสุริยาจักสิแล่นไปทางไหนดีบัดนี้ เพราะว่ามันท่งกว้าง อย่ามาเด้อ อย่ามาเด้อ อย่าไล่เด้อ อยู่หั่นละ อยู่หั่นละ นี่ เว้ารู้เรื่องนี่ครับพี่น้อง ถ้าว่าอย่ามา มันก็บ่มาเด้ ไปหากินหญ้าซะบัดนี้ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งกันซื่อดอก ไปหากินหญ้าซะเด้อ นี่ โอ้ย บ่าวสุริยาก็มาหางัวหาควายมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ ลางเทื่อก็เสี่ยงอยู่ เห็นมันอยู่นำคลิปนำหยัง มันไล่ซนเจ้าของ มันไล่ซนผู้ไปใกล้มัน เอ้า ก็สิบ่ไปใกล้ดอกครับ นี่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เลี้ยงไปซะก่อนครับพี่น้องเฮา อยู่ทางไกลทางไกล แต่ผู้ซื้อนะครับ อันนี้ ผู้ที่ซื้อเป็นตาซื้อเด้ครับ ผู้ที่ซื้อนี่เป็นตาซื้อ ก็สิว่าเป็นตาซื้อครับ ควายมันถืกไหมครับ ควายมันถืก คันถืกเขาต้องซื้อไว้เด้ครับผม บ่แม่นว่ายามแพงยังพากันแข่งกันซื้อ ยังพากันซื้อ คันซื้อมาแล้วเวลามันลด มันตกลงมาจั่งซี้แหละครับ ราคามันถืกมา บ่รู้จักว่าสิไปขายไสนะครับ แต่ช่วงระยะนี้พี่น้องซื้อเลยครับพี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงครับ อีกบ่โดนผมเชื่อว่าเนาะครับ ฝนตกฝนลงจักหน่อย ราคามันก็สิขยับขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ควายสิบ่แพง งัวสิบ่แพงนี่ก็มันมีหลายขั้นตอนและมีหลายประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือก็สิควายสิถืกนี่ ทางนายทุนทางเวียดนี่ มาซื้อถืก คันว่าง่ายๆ ว่ามากดราคาไหมครับ มาซื้อถืก คันซื้อถืกแล้วควายงามเฮาก็เลยกลายเป็นราคากับควายก็ถืกลงมาอีก พอแต่ราคาถืก พี่น้องไปซื้อ ก็เลยว่าอยู่นำสนามตลาดนี่มันถืก ทางนายฮ้อยก็เลยไปซื้อถืกนำพี่น้องนี่ครับ กรณีหนึ่ง กรณีหนึ่งก็คือมันอึดหญ้า อึดหญ้า อึดเฟียง มันหน้าแล้งฝนบ่ตก มันเลยทำให้พี่น้องขายควายหลาย เอาควายออกมาขายหลาย ในเมื่อว่าเอาควายออกมาขายหลายแล้ว มันก็เลยทำให้ถืกนะครับ นี่ มันก็มีสองประเด็นที่ทำให้ควายถืกนะครับ เอาจั่งใดพี่น้อง คันว่ามันถืกก็อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวขาย เลี้ยงไว้ซะก่อน แต่ว่าคิดว่าคันฝนตกฝนลงหญ้าหลายๆ ขึ้นมานี่ งัวควายก็สิราคาขึ้นมาจักหน่อยแหละครับ คิดว่าขึ้นแน่นอน มันบ่ตกต่ำไปตลอดนะครับ เพราะว่าบ่ว่าสิ่งใดแหละครับ มันมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับ
มันมีลงมันก็ต้องมีขึ้นนะครับ เพราะว่ามันลงแล้วมันก็ต้องขึ้นแหละครับ ราคา อ่ะ พี่น้องสู้ๆ เด้อครับเด้อ
จั่งใดพี่น้องก็สู้ๆ นะครับ พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่เกษตรกรนะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็จะเอาไปขาย พี่น้องก็เอาไปขายได้อยู่นำตลาดครับ แต่ราคาก็บ่ปานใดดอกครับ แต่ว่าราคาควายงามนี่ หน้าตาดี ตาแต้มแจ่มจ้ำ อ่องคอดี หรือว่าควายทรงงามๆ นี่มันก็ดี ได้ราคาดีอยู่ แต่ว่าคันควายงามแน่บ่งามแน่ก็ราคาก็ถือว่าบ่ปานใดเลยครับพี่น้อง ส่วนมากนายทุน นายทุนทางเวียด หรือว่านายทุนเพิ่นนายฮ้อยเพิ่นก็สิซื้อเป็นราคาเนื้อเนาะครับ คันควายบ่งามครับ คันควายงามก็เป็นราคาหนึ่งครับ เอา บัดนี้ก็ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด้อครับเด้อ แบบธรรมชาติ แบบชีวิตต่อสู้ เลี้ยงไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง รับรองว่าบ่ขาดทุน แม่นถึงว่าบางครั้งบางเวลาเฮาขาดทุนว่า มันบ่ เฮาสิขาย 70,000 เฮาได้ขาย 50,000 เฮาบ่ได้ดังอกดังใจจั่งซี้ เฮาก็ค่อยอยู่สู้ไปซะก่อนครับ กำไรมันก็คือกำไรเลี้ยงปีนึงมันก็ได้ลูกปีละโต มันก็ทำให้พี่น้องมีกำไรอยู่ครับผม เดี๋ยวรอจังหวะราคาดีจั่งค่อยขายก็ได้ครับ คันช่วงระยะนี้ คันจำเป็นอีหลีแท้จั่งค่อยไปขายเด้อพี่น้องเด้อ คันบ่ทันจำเป็นอีหลีแท้พี่น้องก็เอาไว้จั่งซี้แหละครับพี่น้อง ไปครับ ตัวนี้ หมู่ลูกหมู่หลานไปหากินหญ้าเบิดแล้ว เขาผูกไว้ตั้งแต่แม่ แต่แม่ใหญ่ตัวนี้นะครับ นี่ โอ้ แม่นี่อ่างใหญ่ สงสัยควายตัวนี้สิท้องนะครับ สิท้องลูกนะครับ นี่ มันเบิ่งบ่าวสุริยา นี่ครับ ควายตัวนี้ถือว่าดี โอ้ ควายอ่างใหญ่ อย่าแล่นชนพ่อใหญ่เด้อ อย่าแล่นชนบ่าวสุริยาเด้อ แสดงว่าควายตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะครับ เอามาถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับผม สุดท้ายนี้พี่น้องก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ให้มั่งมีสีสุข ร่ำรวย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดติดตามให้บ่าวสุริยาด้วยครับ มื้อใหม่มื้อหน้าบ่าวสุริยาสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวสุริยาขอกราบสวัสดีครับ